ราชดำเนินคึกคัก ล่าสุดเฮลั่น 29-517 งวดนี้มาแล้วชัดเจนสุดๆ ชุดเด็ดวัดใหม่40,000 งวดวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 วันดีๆแบบนี้ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ถือเป็นเจ้าเก่าขาประจำที่ลูกศิษย์ลูกหาเฮลั่นกันมาแล้ว 16 งวดติด เพื่อนๆฟังไม่ผิดค่ะ 16 งวดติดจริงๆ และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังพระอาจารย์ท่านเมตตาจัดให้ต่อเนื่องชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดใหม่40,000 หรือได้ติดตามป้าป๊ะมาตลอด ก็คงไม่ต้องย้อนความหลังกันให้ยืดเยื้อ เพราะชุดเลขของหลวงปู่สุดและอาตี๋สำเภาทอง ณ วัดใหม่40,000 ที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์ เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ถือว่าเข้าต่อเนื่องมาแล้ว 16 งวดติด แต่เอาจริงๆแล้วถ้านับรวมทุกงวด ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นวันแรกที่ได้นำรูปปั้นองค์เหมือนของอาตี๋สำเภาทอง มาประดิษฐานไว้ที่วัด ก็ถือว่าเข้าต่อเนื่องมาเรื่อยๆเกือบทุกงวด แต่เท่าที่ป้าป๊ะได้ตามมาจริงๆ ก็ประมาณ 16 งวดติดค่ะ โดยเฉพาะในงวดล่าสุดที่ถือว่าเด็ดและปังไม่แพ้ใครจริงๆ เพราะชุดตัวเลขที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทอง มีครบทั้ง 2 และ 9 และที่สำคัญเลขเกาะกลุ่มกันสวยงามมาก และที่เด็ดไปกว่านั้นเลขอีกชุดที่ลอยเด่นในอ่างน้ำมนต์ของหลวงปู่สุด ก็มีครบทั้ง 5 7 และ 1 ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้มาในวันนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะชุดตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองที่ป้าป๊ะได้รับความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์เพื่อให้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคน ก็ถือว่าสวยและชัดเจนสุดๆ เริ่มต้นที่ชุดอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองที่ถือว่าเด็ดและปังไม่แพ้ใคร เพราะในงวดก่อนมีครบทั้ง 861 และ 17 ต่อมาในงวดล่าสุดก็มีเลข 29 ลอยเด่นชัดๆต่อเนื่อง และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะจากภาพแรกที่พระอาจารย์อนุเคราะห์มาให้ ก็มีเลขลอยเด่นชัดๆ ทั้ง 0 2 3 5 8 6 หรือ 9 และถ้าพิจารณาจากการเรียงตัวของตัวเลขก็อาจจะจับคู่ได้เป็น 350 826 รวมทั้ง 38 26 50 และ 08 เพื่อนบางท่านอาจจะสงสัยว่า 08 มาจากไหน เพื่อนๆลองพิจารณาบริเวณที่ป้าป๊ะวงไว้ให้นะคะ เพราะจะมีหยดน้ำตาเทียนสีเหลืองที่โผล่ขึ้นมาเผยเลขปริศนา นั่นก็คือ 0880 ส่วนใครบอกไม่สวยไม่ชัดก็จัดไปอีก 3 รูปภาพ 3 มุมมอง ที่พระอาจารย์ท่านอนุเคราะห์พวกเราด้วยความเมตตา ซึ่งจากภาพที่ 2 ก็อาจจะจับคู่ได้เป็น 035 5 286 038 235 และ 356 ส่วนภาพถัดมาก็อาจจะจับคู่ได้เป็น 389 589 02 35 ส่วนภาพที่ 4 ก็สวยไม่แพ้กันชัดเจนสุดๆ ทั้ง 506 283 และ 062 ส่วนอีกชุดที่เด็ดและปังไม่แพ้กัน ถึงแม้ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 จะเข้าแค่เลข 8 และ 6 แต่ในงวดล่าสุดก็มีครบทั้ง 5 1 และ 7 และมาในงวดนี้ก็ลอยเด่นชัดๆ ทั้ง 1 2 4 7 8 6 หรือ 9 และถ้าพิจารณาจากภาพในมุมมองแรกก็อาจจะจับคู่ได้เป็น 874 126 ต่อเนื่องกับภาพในอีกหนึ่งมุมมองที่สวยไม่แพ้กัน และที่สำคัญเลขเกาะกลุ่มกันสวยๆ ทั้ง 794 และ 821 ส่วนใครบอกว่าเลข 2 ตัวเกาะกลุ่มกันไม่ชัดก็จัดไปอีก 3 มุมมอง ที่พระอาจารย์ท่านเอ็นดูส่งมาให้ส่องกันแบบจัดเต็ม ซึ่งก็สวยๆ ชัดๆ ทั้ง 49 47 78 21 ต่อเนื่องอีกหนึ่งมุมมองที่สวยและชัดเจนไม่แพ้กันนั่นก็คือ 41 79 82 แต่ถ้ามองในมุมเอียงชุด 814 ก็สวยสุดๆค่ะ และถือว่าตรงกับชุดเลขของตามั่งด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งมุมมอง ถ้าพิจารณาจากการเรียงตัวและเกาะกลุ่มของตัวเลข ก็อาจจะจับคู่ได้เป็น 86 72 486 172 และ 472 เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดในใจว่าเลขเยอะไปไหม ใครจะไปตามไหวก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะป้าป๊าลองจับคู่ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะเอาจริงๆแล้วเลขในแต่ละอ่างจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถ่ายภาพด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาและลองเลือกจับคู่เลขที่ตรงใจที่ชอบกันดูนะคะ เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย แต่ที่แน่ๆเลขใน2อ่างนี้มีโอกาสเข้าแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเท่าที่ป้าป๊าสังเกตมาหลายๆงวดแล้ว เลขในอ่างน้ำมนต์ทั้งสองนี้มักจะออกชุด 3 ตัวบนสลับงวดกันค่ะ ซึ่งในงวดล่าสุดชุดของหลวงปู่สุดก็ออก 3 ตัวตรง 517 ไปแล้ว ดังนั้นงวดนี้จับตาชุด 3 ตัวบนจากอ่างน้ำมนต์ของอาตี๋สำเภาทองกันให้ดีๆนะคะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู สุดท้ายนี้ป้าปาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางวัดใหม่40,000ที่อนุเคราะห์ให้ข้อมูลและแนวทางดีๆ เพื่อให้ป้าปานำมาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงป้าปาก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญสมทบทุนในการบูรณะพระอุโบสถหลังเก่า อายุร่วม 98 ปี ที่พบว่ามีหลายๆส่วนผุพังไปตามกาลเวลาและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างยิ่ง ยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะทางพระอาจารย์ท่านได้ฝากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม เพื่อบอกบุญกับเพื่อนๆทุกคน ในการร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างห้องน้ำห้องสุขาจำนวน 10 ห้อง ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เรียนเชิญตามหมายเลขบัญชีของทางวัด ที่ป้าป๊ะได้แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เพราะเขาบอกว่าทำบุญสร้างอุโบสถสร้างห้องน้ำถือว่าได้บุญใหญ่ยิ่งนัก ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ